สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องไอ้ปรุงนะฮะ ในคลิปนี้ผมจะมาชวนทำเมนูง่ายๆกันนะครับ นั่นคือเต้าฮวยนมสดมะพร้าวอ่อนนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำตัวเต้าฮวยกันก่อนเลยครับ มะพร้าวผมเลือกใช้เป็นมะพร้าวน้ำหอมนะฮะ เราจะใช้ทั้งน้ำทั้งเนื้อเลยครับ น้ำก็กรองเอาเศษของมะพร้าวออกก่อนนะฮะ ส่วนตัวเนื้อก็ใช้มือแมวขูดให้เป็นเส้น หรือจะหั่นให้เป็นเส้นเล็กๆก็แล้วแต่ถนัดเลยครับ สำหรับส่วนผสมทั้งหมดนะครับ ก็จะมีน้ำมะพร้าว น้ำเปล่า นมข้นจืด วิปปิ้งครีม ผงวุ้น น้ำตาลทราย แล้วก็เนื้อมะพร้าวขูดเส้นครับ วิธีทำก็ผสมน้ำมะพร้าว น้ำเปล่า แล้วก็ผงวุ้น คนให้เข้ากันก่อนครับ เดี๋ยวเราจะแช่ผงวุ้นไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับ เพื่อให้ผงวุ้นเนี่ยดูดน้ำแล้วก็พองตัวได้เต็มที่นะฮะ เวลาเรานำไปต้มเนี่ยจะได้ละลายเร็วขึ้นครับ เมื่อครบเวลาแล้วก็นำไปต้มครับ โดยใช้ไฟอ่อนถึงไฟกลางนะฮะ ในระหว่างต้มก็ให้คนอยู่ตลอดเวลาเลยนะฮะ เพื่อไม่ให้ผงวุ้นเนี่ยนอนอยู่ที่ก้นหม้อนะครับ ผงวุ้นจะไหม้ได้ฮะ ต้มจนผงวุ้นละลายจนหมดเลยนะฮะ เวลาสังเกตก็ดูที่ตัวน้ำครับ น้ำจะใสขึ้นนะฮะ และจะไม่มีตะกอนวุ้นอยู่ตรงใต้หม้อด้วยครับ ขั้นตอนนี้ถือเป็นขั้นตอนที่สำคัญนะฮะ เพราะถ้าผงวุ้นของเราละลายไม่หมดเนี่ย เนื้อเต้าฮวยที่ได้จะไม่เนียน และสากเป็นเม็ดทรายได้ครับ ใส่น้ำตาลทราย แล้วก็คนให้ละลายจนหมดเลยฮะ ใส่เนื้อมะพร้าวอ่อน แล้วก็รอให้น้ำเดือดอีกครั้งเลยฮะ จะทำให้เนื้อมะพร้าวเนี่ยสุกนิ่มขึ้น แล้วก็ยืดเวลาเก็บได้นานขึ้นอีกด้วยครับ หลังจากนั้นก็ปิดไฟยกลงออกจากเตา พักไว้ให้พอคลายร้อนนะฮะ พักให้พอเวลาคนแล้วไม่มีควันขึ้นมานะฮะ หรือให้พอตัวน้ำอุ่น ถ้ามีเครื่องวัดอุณหภูมิเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ องศาครับ หลังจากนั้นก็ใส่นมและครีม คนให้เข้ากันเลยฮะ ตักใส่ภาชนะที่เตรียมไว้เลยครับ ส่วนในคลิปนะครับ ผมใช้แก้วมีฝาปิดขนาด หก ออนซ์นะฮะ ใส่ประมาณครึ่งแก้ว หรือถ้าชั่งเนี่ยก็จะได้ เก้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อย กรัมครับ หลังจากนั้นก็รอให้เต้าฮวยเซ็ตตัวนะฮะ จะพักไว้ข้างนอก หรือจะนำไปเข้าตู้เย็นช่องธรรมดาก็ได้ครับ ระหว่างที่รอเต้าฮวยเซ็ตตัวนะฮะ เดี๋ยวเราไปทำน้ำราดเต้าฮวยกันต่อเลยครับ ใช้มะพร้าวน้ำหอมหนึ่งลูกเหมือนกันฮะ ตัวน้ำก็กรองเอาเศษมะพร้าวออก ส่วนตัวเนื้อก็ขูดเป็นเส้นครับ สำหรับส่วนผสมนะครับ ก็จะมีน้ำมะพร้าว น้ำเปล่า นมข้นจืด วิปครีม น้ำตาลทราย แล้วก็เนื้อมะพร้าวขูดเส้นครับ ส่วนวิธีทำนะครับ ต้มน้ำมะพร้าวกับน้ำเปล่าให้พอร้อนฮะ ใส่น้ำตาลทราย แล้วก็คนให้น้ำตาลทรายละลายจนหมดเลยฮะ เมื่อน้ำตาลทรายละลายจนหมดแล้วนะฮะ ใส่เนื้อมะพร้าวลงไปเลยครับ รอให้น้ำเดือดอีกครั้งหนึ่ง จากนั้นก็ปิดไฟแล้วยกลงได้เลยครับ นำออกมาพักไว้ให้เย็นสนิทเลยนะฮะ ใส่ครีมและนมข้นจืด คนให้เข้ากันแค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ นำมาเทราดบนเต้าฮวยที่เซ็ตตัวแล้วได้เลยครับ ทานตอนแช่เย็นก็จะทำให้อร่อยขึ้นสุดๆเลยฮะ เป็นยังไงบ้างครับเต้าฮวยนมสดมะพร้าวอ่อน เนื้อเต้าฮวยเนียนนุ่ม หอมน้ำมะพร้าวมากๆเลยฮะ อย่าลืมเอาไปลองทำกันดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้และเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอให้สนุกกับการทำขนมนะฮะ